ขอบคุณครับท่านประธาน ผมนิติพลผิวเหมาะ บัญชีรายชื่อสิ่งแวดล้อมและสิทธิสัตว์พรรคก้าวไกล ในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างน้อยผู้สงวนคำแปรยติ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโอนงบประมาณรายจ่ายประจำปีพ.ศ. 2563 จำนวน 571.22 ล้านบาทเข้าเป็นงบกลาง ในเงินก้อนใหญ่จำนวน 88,452 ล้านบาท เพื่อใช้ในการแก้ไขปัญหาโควิด -19 ภัยแล้ง และเหตุจำเป็นอื่น เงิน500กว่าล้านนี้ไม่มากครับ คิดแล้วไม่ถึง 1% ถ้าเอาเงินเป็นตัวตั้ง นี่แค่เศษเงิน แต่ถ้าเอาชีวิตเป็นตัวตั้ง เงินก้อนนี้จะทำลายความมั่นคงของทุกชีวิตในประเทศไทย ผมเปิดเอกสารพรบโอนงบประมาณครับ ดูไปพร้อมๆกับ งบประมาณปี 63 คำถามแรก ที่อยากถามรัฐบาลคือ ความจริงใจ มีไหม งบที่เกิดประโยชน์กับประชาชนถูกตัดยับ แต่งบที่เอกชนมารับไม่ตัดเลย งบประมาณบางเรื่องแย่มาก ไม่ควรทำมาแต่แรก แต่ก็ทำมา งบประมาณบางเรื่อง สำคัญกับชีวิตโดยตรงครับ แต่ท่านไม่ให้ความสำคัญ ท่านตัด งบทำแผนที่1:4,000 เพื่อเพิ่มพื้นที่ป่าอนุรักษ์ จำนวน 5,038,700 บาท ต้องโอนกลับมางบกลางเพื่อแก้ไขปัญหาโควิด -19 นี่ถูกต้องแล้วครับ แต่ควรคืนงบก่อสร้างระบบจัดการขยะ RDF จำนวน 74,126,800 บาท กลับไปยังหน่วยรับงบประมาณตามเดิมทั้งหมด ผมจะไล่เรียงให้เห็นภาพชัดๆนะครับ งบก้อนแรกงบจัดทำแผนที่1:4,000 เพื่อเพิ่มพื้นที่ป่าอนุรักษ์ ย้ำนะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ป่าอนุรักษ์ นี่ไม่ใช่โครงการวันแมปที่จะเป็นการปรับปรุงแนวเขตที่ดินแบบบูรณาการให้อยู่ในแผนที่อันเดียวกัน เพื่อลดความเหลื่อมล้ำและความซับซ้อนของแนวเขตที่ดินของที่ดินของรัฐและที่ดินของเอกชน การทำแผนที่1:4,000 นี้เป็นโครงการที่ชาวบ้านไม่ได้รับรู้เลยครับ เท่ากับว่ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จะทำแผนที่ขึ้นมาใหม่อีกฉบับ เห็นอย่างนี้แล้ว อย่าว่าแต่โอนกลับเลยครับ แต่โครงการแบบนี้ ไม่ควรทำมาตั้งแต่ในงบ 63 ด้วยซ้ำ ทำแบบนี้ การแก้ไขปัญหาที่ดินของประชาชน ไม่มีความหวังแล้วครับ ไทยมีที่ดินประมาณ321ล้านไร่และเป็นปัญหามาอย่างยาวนานเถียงกันไม่จบไม่สิ้นตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน คนรุกป่า ป่ารุกคน คนรุกคน สรุปใครรุกใครกันแน่ครับ ปัญหานี้แก้ยากมากเพราะเครื่องมือที่จะใช้ในการมาแก้ไขปัญหาก็คือแผนที่ แต่ในเบื้องต้น ต้องบอกว่าเราต้องใช้แผนที่อย่างเดียวกันก็คือ One Map ถึงจะแก้ไขปัญหาและคุยเรื่องนี้กันรู้เรื่องครับ ที่ประหลาดก็คือ ไทยใช้แผนที่ หลายมาตราส่วนเหลือเกิน เรื่องแผนที่นี่พูดกันยาวครับ แต่ผมจะเล่าให้ฟังแบบสั้นๆคือหน่วยงานราชการไทยแต่ละหน่วย ใช้แผนที่คนละฉบับกัน แต่ละฉบับ ก็ใช้มาตราส่วนที่แตกต่างกัน และแตกต่างกันมากเหลือเกินครับ คำถามคือ มาตราส่วนที่แตกต่างกัน และผลเป็นยังไงครับ ทำไมผมไม่ต้องมาหยิบยกขึ้นอภิปรายในวันนี้ ก็เพราะความแตกต่างนี้จะทำให้เห็นรายละเอียดของพื้นที่ไม่เท่ากัน ไม่เห็นว่าแท้จริงแล้วพื้นที่ตรงนั้น ใครอยู่มาก่อนกัน ปัญหาที่ดินมีตั้งแต่เหนือจดใต้ครับ ถ้าไม่เชื่อ ลองไปถามพี่น้องที่อยู่รอบบริเวณเทือกเขาบูโด จังหวัดนราธิวาส ว่าเขามีปัญหามากขนาดไหน ท่านลองนึกภาพตามนะครับ ตาสีตาสา นั่งรถทัวร์ป.3 จากนราธิวาส เข้ามากรุงเทพมหานคร เดินหน้าแห้งไปที่กรมแผนที่ทหาร แถวราชดำเนินครับ เขาบอกว่าเราใช้มาตราส่วน1:50,000 นั่งรถเมล์ร้อนไปที่กรมที่ดิน ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะครับ เขาบอกเราใช้1:4,000 งงสิครับแบบนี้ เดินงงงงงวยงวยไปต่อที่กรมป่าไม้กรมอุทยาน แถวมอเกษตรครับ เขาบอกเราใช้หลายมาตราส่วน ขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่ แล้วยังต้องย่อให้อยู่ในกระดาษ A4 ด้วยครับสเปะสปะไปหมด การแก้ไขปัญหาที่ยาวนานขนาดนี้ แทนที่จะรีบทำวันแมปให้เสร็จ แต่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกลับจะทำแผนที่ขึ้นใหม่อีกฉบับ เพิ่มความยุ่งยากให้มากไปกว่าเดิม เปิดไล่ดูเอกสารงบปี 63 ครับ ผมเจองบที่ทำแผนที่แบบนี้นะครับมากถึง 192,675,000 บาท มากยิ่งกว่างบวันแมปอีกครับ แม้ว่าวันนี้กระทรวงทรัพย์จะโอนงบกลับมาบางส่วนก็ตามแต่โครงการแบบนี้ ไม่ควรทำมาแต่แรกด้วยซ้ำ เพราะยิ่งสร้างปัญหาที่ดินให้หนักไปกว่าเดิม ความจริงใจ มีไหม ที่ดินมีหลายรูปแบบครับ เอาให้เห็นภาพชัดๆแบบคนไม่เรียนกฎหมายก็เข้าใจ แบ่งเป็น2ประเภทครับ ที่ดินแบบแรกคือที่ดินที่เป็นของรัฐ ที่ดินแบบที่2ก็คือที่ดินที่เป็นของคนทั่วๆไปแบบเราเป็นเจ้าของ ในทางเศรษฐศาสตร์สิ่งที่ต้องเอามาคำนวณรวมด้วย คือค่าเสียโอกาส อย่าว่าแต่คนจนเลยครับ คนชนชั้นกลาง ก็ไม่มีเงินพอที่จะไปซื้อที่ดินเป็นของตัวเองได้ ยิ่งพี่น้องชาติพันธุ์ของผมนะครับ หลายคนไม่มีที่ดินเป็นของตัวเอง แล้วเขาจะไปหาความมั่นคงได้อย่างไร โอกาสในชีวิตอีกเท่าไหร่ ที่เขาต้องเสียไป พี่น้องเมี่ยนของผม จะเอาที่ดินไปเปลี่ยนเป็นเงินก็ไม่ได้ เพราะเขาไม่มี พี่น้องปปากยอของผม จะส่งลูกให้เรียนสูงๆก็ทำไม่ได้ครับ เพราะเขาต้องเก็บเงินไว้ทำไร่ พี่น้องชาวม้งของผม จะเอาเงินไปลงทุนทำธุรกิจ เขาก็ไม่กล้า เพราะเขาไม่มีความมั่นคงไม่มีหลักประกันอะไรในชีวิตเลย แล้วนี่ยังรวมถึงพี่น้องชาวไร่ชาวนาของผมเลยนะครับ เขาไม่มีเงินจะเอาไปลงทุนทำการเกษตรแบบปลอดสารพิษ เพื่อที่จะขายให้ได้ราคาดีๆเขาก็ทำไม่ได้ครับ ทางออกที่แย่ที่สุดแต่เป็นทางเดียว ที่เขาจะทำได้ คือต้องกลับไปใช้สารเคมี เพราะนั่นคือต้นทุนที่ถูกที่สุดที่เขาจะเข้าถึงได้ครับ ผมให้ข้อเสนอแนะแบบนี้นะครับ รีบทำวันแบบให้เสร็จ แล้วเอามาพัฒนาการถือครองที่ดินรูปแบบใหม่ขึ้นมาอีกอันหนึ่ง เพื่อที่คนที่ขาดโอกาสจะได้มีโอกาสได้ใช้ที่ดินบ้าง วิธีนี้ หลายๆประเทศเขาว่าทำกันครับ นั่นคือการถือครองร่วมกัน Common Use ถ้าท่านไม่รู้ว่ามันคืออะไร เรามาคุยกันนอกรอบได้ครับ การถือครองที่ดินร่วมกัน อย่างน้อย เป็นการสร้างความมั่นคงในการวางแผนชีวิต อย่างน้อย ก็ส่งต่อให้กับลูกหลานได้ อย่างน้อย ก็เข้าถึงการช่วยเหลือของภาครัฐได้ ไม่ใช่จำกัดจำเขี่ยอย่างทุกวันนี้ครับ การทำงบประมาณแบบนี้ ใครชนะไม่รู้ แต่ที่แน่ๆ ประชาชนแพ้ ความจริงใจมีไหม เรื่องถัดไปครับ การจัดการขยะ ตั้งแต่มีโควิดแทบไม่มีรถวิ่งบนถนนเลยครับ แต่ที่เราเห็นมีมากก็คือมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งส่งอาหารเพราะว่าคนเปลี่ยนมาสั่งอาหารออนไลน์มากขึ้น เพราะเขาออกไปไหนไม่ได้ ถึงแม้วันนี้จะมีการผ่อนปรนมากขึ้นแล้วครับคนออกไปจับจ่ายใช้สอยไปตลาดไปเดินห้างสรรพสินค้าเข้าร้านอาหารได้ แต่สิ่งที่เราจะต้องระวังมากขึ้นตามไปด้วย นั่นคือเรื่องความสะอาด ช้อนทุกอัน ส้อมทุกอัน ตะเกียบทุกคู่ ต้องห่อพลาสติกหมดครับ ทำให้ขยะพลาสติกเพิ่มขึ้นมาหลายเท่าตัว ท่านรู้ไหมครับว่ามันมากขนาดไหน จากวันละ 1,500 ตัน เป็นวันละ 6,300 ตัน ฟังตัวเลขแล้วไม่ผิดครับ 6,300 ตันต่อวัน ฟังผมให้ดีเลยนะครับ นี่คือโอกาส คนในวงการเขาเรียกว่าขยะสะอาด เพราะมันสามารถประหยัดเวลาในการเอาไปทำเป็นเชื้อเพลิงขยะ RDF ผมขอเรียกสั้นๆว่า RDF นะครับ เจ้า RDF เนี่ยเอาไปทำเป็นเชื้อเพลิง แล้วขายได้ราคาดีด้วย แต่นี่รัฐบาลจะโอนงบค่าก่อสร้างระบบจัดการขยะเพื่อผลิตเป็น RDF ที่อยุธยา ปทุมธานี สระบุรี เพื่ออะไรครับ หลายคนไม่รู้ว่า RDF สามารถให้ความร้อนได้พอๆกับถ่านหิน และมีราคาที่ถูกกว่าถ่านหินถึง 25% โดยประมาณ ผมถามหน่อย แล้วแบบนี้มีเหตุผลอะไร ที่เราจะต้องไปทำเหมืองถ่านหิน จะไปเดินตากแดดไปเดินเสี่ยงในดงระเบิดและยังสร้างฝุ่นจำนวนมหาศาลในระหว่างการก่อสร้างและการขนส่งทำไมครับ เอาแค่ตัวอย่างเดียวพอ ลองไปที่เชียงใหม่บ้านผมครับ ไปถามพี่น้องที่บ้านกระเบอะดินอำเภออมก๋อย ว่าเขาอยากได้เหมืองถ่านหินไหม ผมมั่นใจ ว่าพี่น้องที่อมก๋อยจะบอกเราว่าไม่เอา หยุดทำลายบ้านของเราเถอะ แล้วเอาขยะพลาสติกที่พวกเราสร้างขึ้นทุกวันทุกนาทีทุกวินาทีเอามาทำเป็นเชื้อเพลิง RDF ทำแทนฝุ่นทำแทนซะ ฝุ่นที่บ้านเขาจะได้ไม่มากไปกว่านี้ เอาเรื่องที่ใกล้ตัวพวกเราเข้ามาครับจำได้ไหมตั้งแต่ปลายปีที่แล้วยาวมาจนถึงกลางปีนี้เราเพิ่งผ่านอะไรกันมา ที่เราเห็นลอยฟุ้งอยู่ในอากาศ มันคือฝุ่น ไม่ใช่แป้ง สรุปสุดท้ายครับ งบที่ถึงประชาชน ไม่ควรตัด อย่างโครงการก่อสร้างระบบจัดการขยะ RDF ที่สร้างพลังงานสะอาดลดการใช้ถ่านหินลดปัญหาฝุ่นในอากาศ ส่วนงบบางโครงการไม่ควรมีแต่แรกด้วยซ้ำอย่างโครงการทำแผนที่1:4,000 เพื่อเพิ่มพื้นที่ป่าอนุรักษ์ ที่ยิ่งจะไปซ้ำเติมปัญหาของที่ดิน และยิ่งถางช่องว่างความเหลื่อมล้ำให้มากขึ้นไปอีกครับ ท่านเลือกได้นะครับ ว่าจะเดินย่ำเท้าอยู่กับที่ หรือก้าวไกลไปข้างหน้า เพื่อสร้างอนาคตที่ดีและส่งต่อให้กับลูกหลานของเรา ความจริงใจมีไหม ขอบคุณครับท่านประธาน